เดินไปนมัสการพระพุทธชินราชด้านในแล้วก็พระพุทธชินสีห์ด้วยรวมไปถึง ไหว้หลวงพ่อ ขาว นะครับข้างในด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็จะได้ติดตามนะครับฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับติ๊กเอ่อ YouTube เราจะทำแบบดิบๆนะครับ ไม่ตัดต่อสดๆเลย กันแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคน แบบจริงใจ นะครับ นี่คือข้างหลังองค์พระอัฏฐารสเมื่อกี้จากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับภายในวัด ถ้าออกไปจากรั้ววัดก็จะเป็นวัดนางพญา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับวัดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นวัดราชบูรณะ นะครับ นี่ครับเห็นไหมป้ายวัดนางพญา ก็จะซูมเข้ามาเห็นไหมครับออกไปก็ไม่ไกลติดกับวัด วัดใหญ่เลยนะครับนี่วัดเอ่อนี่พระศรีศาสดา นะครับ พระศรีศาสดา มีพระสามพี่น้อง นะครับ พระสามพี่น้องนะครับและนี่ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับทุกคน อยู่ในวิหารใกล้ๆกับวัดเอ่อใน เอ่อวิหารวัดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปทางประตูแล้วก็จะเดินไปนมัสการพระพุทธชินราชแล้วนะครับ
สุขังวลังโชคดีเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย
เดินออกไป ไป นมัสการกราบพระพุทธชินสีห์นะครับ ทางนี้พุทธชินสีห์ นี่จะไปพระปรางอัฏฐารสใช่ไหม อันนี้คือ พระปราง ที่เราเห็นด้านนอกนะครับ เราไปพระพุทธชินสีห์ก่อน ทางไหนครับ เดินตรงไปนู่นเลี้ยวขวา นี่นะครับ พระพุทธชินสีห์ นะครับทุกคน นี่ครับพระพุทธชินสีห์นะครับทุกคน
รุ่นไหน
ที่เราเห็นนี่คือวิหารพระพุทธชินสีห์นั่นเองนะครับ แล้วก็พระปรางนะครับ เรากำลังจะเดินไป นมัสการ พระเสพระศรีศาสดา
ระวันมาตัดรู้แกให้โยนตัดต้นเดียว เนี่ย มีระฆังนะเจ้าวัดจุฬาเด้อ
เข็มส้ม
วัดศรีสุพจน์อยู่ตรงนี้วะอยู่ฝั่งนั้น
เข็มแดง พระศรีศาสดา ปางมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำหันหลังจากหลวงพ่อดำจะออกไปวัดนางพญาได้เลยนะครับ วัดพระศรีศาเอ่อพระศรีศาสดาเนี่ยเอ่อตอนนี้ประดิษฐานนะองค์จริงอยู่ที่วัดบวรแต่นี้องค์จำลองอยู่ที่จริงๆเนี่ยวัดใหญ่เนี่ยมีพระ พระพุทธชินสีห์องค์จริงและพระพุทธชินราชองค์จริงเป็นจังหวัดที่โชคดีจังหวัดหนึ่งนะครับ งดงามมากๆใช่ไหมครับทุกคน